ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีก่อนนะตอนนี้นะ
เอาเห็ดแบบว่าเห็ด
เราก็ นี่ป้านำเห็ดมานะทุกคน ก็เราก็จะล้างเห็ดกันแต่ส่วนหนึ่งก็ล้างเสร็จกันไปแล้วนะ
ก็จัดการแกงเลยแม่พี่น่ะ
เดี๋ยวแม่พีก็ จะทำเมนูแกงเลยแกงเห็ดนะคะ
ซดน้ำโกโก้เลย
โอ้ใส่น้ำปลาแดกนัวนัว สุดยอดนี่ปุ๊ก็ฮะ
จ้าหนูตามมาเลย
เห็ดรวมค่ะ เห็ดรวมคือเห็ดหน้าแร่หน้าหมองแล้วก็มีเห็ด
บ้านเรียกเห็ด ตรงแดงเห็ดน้ำหมัก
ธรรมดาน่ะ
เห็ดแดงน้ำหมากแล้วก็เห็ดหน้าแร่
บอกแม่พี
เห็ดหน้าหมองอ่ะแล้วก็เห็ดไข่ฮะจ้ายะ
ธรรมดาน่ะเราต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือใส่ผงชูรสใส่อะไรแล้วมันฟดแล้วทิ่มลงไม่ใช่เหรอ
ที่อะไร
ทิ่มเห็ด
ฮะ
ใส่พร้อมน้ำเลย
ไม่ใส่พร้อมน้ำ
เห็ดหน้านวลไม่มีเหรอมีแต่หน้าแม่หน้าแร่หน้าหมองเหรอ
เออหน้านวลไม่มี
น้านวลไม่มีสีน้านวลบ่มี
ก็มีเห็ดไข่เน่ไข่เน่นี่แหละเห็ดรักเห็ดโศกนี่แหละ
สีน้านวลบ่มา <laughs> โอ้
เห็ดรักเห็ดโศก
ย
เห็ดหน้านวลก็มีก็เห็ดขาวดินไง
อ้าวของใครมา
โอ้
เห็นไหมขาวนวลเลยนะ
อันนี้น่ะ แม่ดาของใครอันนี้
ฮะ
ทำเมนูมื้อบ่ายนะยามบ่ายให้ป้าเลยนะแม่พี่ก็จะจัดการแกงนะทุกคน
นี่ แบบว่ารวดเร็วทันใจเลยนะ อันนี้ปิ้งอันนี้แกงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อันนั้นเอาไว้ปิ้งบ่อันนั้น
จ้ะ จ้ะไว้ปิ้งป่นป้าบอกว่าให้ปิ้งป่น
อ๋อ ค่อยก็ว่าอยู่ว่าเอ้าทำไมแม่พีไม่รอกัน
ไม่รอค่ะเพราะว่าเราจะทำสองเมนู
ใส่เกลือลงไปใส่
ทำ สองเมนู
ใส่หรือคั่วเอาบ่
แจ่วลงไปนะคะ
ต้มเอาบ่เห็ด
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ
จ้ะ
ต้มเอาบ่หรือปิ้ง
ต้ม
เฮ้ย
อะไรอันนั้นเหรอปิ้งค่ะมันจะได้หอมแม่
กระปุกปลาร้าอยู่ทั้งเตอร์เลย
โอเค
เห็ดไข่ ชื่อมันว่าไข่
จ้ะเดี๋ยวค่อยใส่ให้เห็ดเราสุกก่อนป้าดา
ไข่ ไข่นางเห็ดไข่
อืม
นางเห็ดไข่นี่ทำไมถึงว่า
เห็ดตะไคร้
ไข่ มันหอม ก็เลยว่า
โอ้ยนี่เราปิ้งนี่มันหอมทะลุนู่น
แต่ความจริงต้องตั้งชื่อว่าเห็ดหอมดีกว่าเนาะ
ลานปู่เลยนะ
ผิดแล้วตัวเห็ด
เอาก็อีแม่ก็เหมือนเขาตั้งว่าอะไรนะชื่อผักขมนะไม่เห็นขมเลยแทนที่นะเอาผัก อะไรนะ
ผักมะระ
ผักมะระนะเป็นชื่อผักขมดีกว่า
เนาะ
เนาะ
อันผักขมน่ะไม่มีรสชาติเลย
อร่อยดี
อันนี้ก็ต้องเรียกว่าเห็ดหอมไม่ต้องเรียกว่าเห็ดไข่
เห็ดหอมเห็ด อะไรนะ
เพราะมันหอมดี
แมงดานี่ก็ คนล้างนี่ก็
คนล้างนี่ก็เพราะฉะนั้น
ผักอีตู่นะคะ
มันเป็นยังไงคนล้าง
มันหอมเห็ดทางนั้นแล้ว
ผักอีตู่เยอะเลยนะคะเก็บจากต้นเลยนะคะ
หอมนะเหรอ โอ้โห เนี่ยเราก็ต้มเห็ดให้
โอ
ไอ้นั่นเนาะเราก็ใส่เครื่องปรุงนะคะก็
้ อืม
คือต้มให้เห็ดสุกเนาะเราค่อยใส่ ใบแมงลักลงไป
ใบแมงลักก็งามงามนะแม่พีเนาะ
ใช่โอ้ค่อยสะออนมากค่อยอยู่ที่บ้านค่อยน่ะ โอ
อย่าตกใจอย่าตกใจ
้ เอาเห็ดไข่อีกแล้ว
สวนผัก
ปลาสวนผัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เห็ดป้าสวนผัก
เดี๋ยว เมื่อกี้ยังไม่มีใครถ่ายเรา
เห็ดไข่
เราซื้อรถมาใหม่เลย
เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้เรียกว่าเห็ดตะไคร้ดีกว่า
เราจะได้จอด
โหนี่ทุกคนมาต้องตกใจว่าเห็ดตะไคร้
ตกใจว่าเห็ดใคร
เห็ดไข่
แม่เชื่อไหมถ้าหนูล้างเนี่ยหนูไม่ได้กินหรอก
พี่แอนไปเอาเงินกับป้า
เฮ้ยอันนี้มันดอกแข็งอยู่แอน
อ๋อกดมาแล้วใช่ไหม
ถ้าเป็นอีกแบบนี้มันจะแบบมุดอุดปุ้ยเขาก็เหมือนกันถ้าแบบเห็ดนั่นแหละนะหมองนะมันจะเปื่อยเร็วอันนี้มันดอกมันแข็งเห็ดไข่น่ะ
ค่ะ
มาเด้
อุ้ย
อ
เห็ดไข่
เมนูเที่ยงใช่ไหมคะเนี่ย
สวัสดีครับคนหล่อเป็นไงขนมถูกใจไหม
เมนูเที่ยงใช่ไหมคะ
กินเรื่อยๆเลย
หมดยังหมดยังเต็มบ้านเลย
ค่ะ
นะทุกคน
ได้ยินข่าว
หอมแล้วเดี๋ยวก่อนให้มันสุกก่อนปะดา
เหรอมากินยายัง
ได้ยินข่าวว่ามีใครจะมาตำส้มตำ
แกงเห็ดอย่าใจร้อนนะคะ เดี๋ยวมันเมา
เดี๋ยวต้องขุดหลุม
เดี๋ยวพี่มนต์รอชิมด้วย
เฮ้ยป้า
เป็นไงสาวมนเจอเห็ดสาวมนเจอเห็ด
ใครก็ปน
เห็ดไข่ก็ปน
เห็ดใครใครก็ปน
เห็ด
เห็ดไข่ไข่ก็
เนาะ
อะไรนะ
ปนนี่นะคะทุกคนหน้าตาเห็ดนะ
เห็ดหน้าหมองก็ปน
ใช่นะคะมันก็
เตรียมตักแล้วเตรียมตักเสิร์ฟ
เหมือนคน
เนี่ย
ไหนเนี่ย
เพราะว่ามันจะมีอยู่เห็ดละโงกเหลืองหนึ่งดอกนะคะนี่มันพิสูจน์ได้เลย
มาอยู่นี่
ว่านี่สีมันจะจางหมดแล้วแอนเนี่ยเห็นไหม
ไหนไหนดู
มัน
นี่ไง
แล้ว
อันนี้เห็ดละโงกเหลือง
อ๋ออันนี้คือ
เพราะว่าตอนเรายังไม่
อ้าว
กินแล้วไม่เมา
แกงมันจะเหลืองเลยนะ
จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กด
โอเคค่อยใส่
ประมาณนี้เนาะ
แชร์กดกระดิ่ง
โอเคท้ายขั้นตอน
อาใส่ใบดังรักอาใส่ใบดังรัก
ขออภัยทีนะคะ
โอ้ ใบดังรักเรามีเยอะมาก
ใช่ก็เลยใส่เยอะสะออน
สะอ่อนใช่ไหม
ซอนใบแมงลักคืออันนี้เราปลูกเองในสวน
โอ้โห FC ได้แล้วป้าเอ้ย
หอมเลย
น่ากินมาก
นี่
พันธุ์อย่างดีมาปลูกเคยแล้วอยู่ระยอง ซื้อพันธุ์อย่างดีมาแบบที่เขาฝานแล้วกรอบๆน่ะ
ค่ะ
แต่พอเรามาปลูกปุ๊บ
แข็ง
ดินมันไม่ดีปุ๋ยมันไม่ได้ เอามาตำเหนียวเหมือนเดิม
โอ้เสิร์ฟร้อนๆเลย FC
มันขึ้นอยู่กับดินและปุ๋ย
โอ้โหควันกระหมูเลย
เขาบอกว่าปุ๋ยมะปลูกมะละกอต้องใส่ขี้ไก่เยอะๆมันจะกรอบอร่อย
ดอกหมุนๆไปเลย
พวกเจ้ากินข้าวเที่ยงมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
กินหมดแล้ว
ยังค่ะป้ายังค่ะ
กินหมดแล้ว ฮะ
ป้ากินหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมไม่กินข้าวบ่ายโมงบ่ายสองแล้วเนี่ย
ยิงไม่ได้แม่พีกินหมดแล้วป้าที่บ้านแล้วใส่เสือ
ยังไม่ได้กินเลย
ฮะ
กินแล้วอันนี้กินแล้วอันนี้กินแล้วแต่คนอื่น
เสร็จแล้ วพร้อมเสิร์ฟ ข้าวอิ่มแล้วแต่ค่อยจะกินด้วยนะ
ตกลงสาวมนตำใช่ไหมเนี่ย
กินเมี่ยงตำมะฮุง
ไม่ตำมะละกอ
แต่ว่าขนมจีนอ่ะ
แต่น้องจะซั่วขนมจีน
อ๋ออ่ะ
ข้าวผัดแล้ว แต่เขาตามอยู่เขาบอกไปนิดนึง
นะแม่ค้าเก่าฮะ
โอ้ถ้ายังไม่กินข้าวอิ่มนะมันก็สุดยอดแล้วแซ่บอยู่นี่แล้ว
แม่พีกินแล้วนะแม่พีนะ
กินหมดแล้ว
กินแล้วเขาก็จะห้ามใจอยู่ว่าค่อยกินแล้วค่อยกินแล้วค่อยกินแล้ว
พวกเจ้ากินข้าวหมดแล้วเขาก็ต้องชัยโยดิ
เออไม่มีใครแย่ง
ไม่มีใครแย่ง
ป้าสุดดีใจที่ไม่มีใครแย่ง หัวข้อคลิป
งานนี้ดิงานนี้ไม่มีใครแย่งฮ่าฮ่า
ฮะ โอ้โห
หัวข้อคลิปนี้
ข้าวมันแข็งมากเลยเนี่ย
ข้าวยาอี
ฮะแข็งจริง แช่ข้าวไม่
เฮ้ยข้าวอันนี้นะคะต้องแช่แต่กลางคืนเลย
อันนี้แช่ตอนเช้าเหรอ
ถ้าแช่ตอนเช้ามันไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทันต้องแช่ตอนเย็นป้าที่บ้านเพราะว่ามันไม่ใช่ข้าวใหม่แล้ว
อืม
คือมันห่างไปเดือนนึงมันไม่ใช่ข้าวใหม่มันเห็นไหม
อืม
จะเป็นขาวๆอันนี้อยู่เอาข้าวเจ้าดีกว่า
จ้าไม่ได้พูด
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าแสดงว่ามัน
มันละเป็นคล้ายๆข้าวมาบัดนะติ
มาบัสมาบัส
เนาะ ป้าบอกว่าดีใจมากเลย
ถ้าเป็นข้าวนังเตเชื่อเนาะเสตอนเช้าก็มาอันนั้นได้อยู่
ป้าจะได้กินคนเดียว
เดี๋ยวกินข้าวเจ้านะคะทุกคน แกงเห็ด มันร้อนอยู่เขาก็เลยคุยไปเรื่อยๆ
วันนั้นแอนแกงใส่เห็ดเผาะ แล้วเป็นเห็ดเผาะฝ้ายกรึบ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 หมดอร่อยเลย ซื้อเห็ดละโงกมา450
มันจะหอมมากหอมเห็ดไข่นะ
หอมหอม
อืม
พลาดโอกาสอย่างเดียวคือ ข้าวเหนียวมันแข็ง
อืม
อืม อ่ะ
มาบนไหนคะเลย
หลายๆแล้วอ่ะ
ต้องแช่ข้ามคืนไปเลย
โอ้ ใจแล้วใจเราต้องผอมนะแอนเธอต้องผอม
ค่อยรูดไม่ได้
ต้องใช้มากินบ่
แอนเธอต้องผอมนะ
กินก้อนโลด
อีแม่คำใสไม่ได้ไปจะข้าวนิ่มๆจ้ะน่ะแม่คำใสไม่มีหรอกข้าวนิ่มๆจ้ะน่ะ
ได้ข้าวสวยแล้วได้ข้าวสวยแล้ว
ข้าวสวยข้าวต้มนะ
มี
ข้าวสุกน่ะ
โอ้ข้าวสวยกับไข่
มี
อืม
ต้มนะ
แม่ดาไปเอาหน่อย
FC
เออ
ขี่รถไปเอา
เพราะว่าถ้ากินกับข้าวเหนียวนี่มันจะเข้ากันเข้ากัน
มันจะได้อรรถรสอรรถรส
อืม
เพื่อจะไปได้อย่าห่วงเลยกล้องขี่ปื๊ดไปเลย
มีได้ไหมเนี่ย
นั่นในสกูตเตอร์ตัวนั้นก็มีนะว่างอยู่นะ
ไม่เขากลัวมันพาลง
ไอ้ลมมันไม่ลงมันจะลงข้างทาง
ค่อยไม่กล้าขี่เด้อรถอันนี้นะ ค่อยทำไม่เป็น เดี๋ยวค่อยจะ
เพราะว่าเราคัดแกงเฉพาะดอกที่หนุ่มๆเลยเห็ดไข่
ไม่อันนั้นเหมือนจักรยานไง อันนั้นมันเหมือนจักรยาน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะแซ่บๆมื้อบ่าย
ส่วนนั้นจะปิ้งตำป่นนะแรงนะ
จ้ะ ถ้าป้าไม่กินข้าวเย็นก็เดี๋ยวเราก็พรุ่งนี้ค่อยป่น
ใจป้าเลยป้าซื้อเห็ดมานะ FC นี่นะ
เราปิ้งไว้เฉยๆก็ได้
ป่นไว้เถอะ
ป่นไว้ได้ใช่ไหม
ป่นไว้เถอะ
อย่าให้อดเลยให้ป้ากินเถอะให้ลุงอดคนเดียวพอ
นึก ว่าป้าจะลดหุ่นเหมือนเขาค่อยบอกว่าค่อยไม่กินข้าวแรงค่อยไม่ได้ค่อยนอนไม่หลับ
ก้อยอ่ะ
อืม
ก็เราจะกระดูกแน่ๆเลย
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ